พุทธเจ้าดานเทศนาทั้งเรื่องสติปัฏฐานนี่ว่าเป็นประธานของธรรมทั้งปวงสติปัฏฐานเป็นที่ตั้งของธรรมทั้งหลายทั้งปวงเนี่ว่าสติปัฏฐานตั้งใจพิจารณาเฉพาะกายเฉพาะเวทนา จะก็คิดจะก็ทำสี่อย่างตัวนี้แหละอ่าก็ว่าสี่อย่างเป็นอาการรวมเข้าก็สติตัวนั้นเนะ่ยเป็นของทุ้งันสตินี้ใช้ได้ทั่วไปหมดแต่หยาบถึงละเอียดถึงที่สุดก็สติตัวเดียวเท่านั้นนะ พระพุทธศาสนาที่พระองค์เจ้าเทศนาอยู่45ปี45ปีรวมแล้วก็มาลงสติตัวเดียวเพื่อประมาทีนะสัมปเาเดทถังท่านทั้งหลายถ้ยังคอมไห้ประมาและถึงพร้อมเถิดแล้วก็ปิดพระโอษฐ์ไม่ต้องพูดต่อไป เรื่องพระกรรมฐานทั้งหลายอบรมกรรมฐานคณาจารย์ต่างๆที่อบมรมเมื่อแล้วแต่ลงสติตัวเดียวแต่หากเคยฉีชำนานทั้งไหนก็อธิบายไปตามเรื่องของตน ดยงขอหัดยดหนอพร้อมหนอกอ่อสติให้อยู่ที่ยุดที่พรอมคือเกิดดักให้อยู่ในที่อื่นให้ตั้งสติอยู่ในตรงนั้นสัมมาอรหังก็ตั้งสติตัวเดียวนั้นยางพุทโธหรืออนาปา่าสติ ตั้งสติให้หยุดที่เดียวนั้นร่วมขวมว่าสติะมีใช้ได้หมดเลยเขาใช้ได้ก็ได้แม่แต่ที่สุดเขาใช้เส้นยังเล็กเส้นได้อย่าง,งเล็กยังรู้เข็นเขาก็เอาสติตองน,นั้นตั้งไว้ ที่เล็กกันเนะี่ยคันท่าสติในตัางไวไ้ไม่ถูกพลาดไปเลยทีเดียวสติตอนนี้ยิงสำคัญยิงปืนเขาก็เอาสตีเท่านี้แหละตั้งสักพ้อจุดจอ้องศูนย์เลี้ยงศูนย์ในเป้าหมาย เจต,ตนะก็ยังไม่ถูกอยู่มันยังพลาดจนใดไตลวดเดินผ่านไม่ลำเดียวก็สตินั่นแหละกดกึงทุกสิ่งทุกส่วนในกายของเขาสติกำหนดให้มั่นคงจึงจะเดินตลอด มันไปรวดได้แต่หากสติเอเนั้นมันออกไปภายนอกมันส่งไปภายนอกส่งไปจดจ้องที่จินไม่ได้จดจ้องที่จิตมันยังไม่เป็นไปเพื่อมรรคผลนิพพาน มันไม่เป็นไปไม่เป็นไปเกี่ยวกับ้นทุกข์ต่ถึงขนาดนั้นก็ได้ประโยชน์อโคเก็บเงินเก็บทองให้มากมายเป็นอาชีพของเขาคราวนี้ถ้าหากเราแห่งปัญญาจิตของเราแล้วครจะไม่ดีกว่านั้นหรือจะไม่ได้ประโยชน์กว่านั้นหรือ ประโยชน์นันจะพึงได้ส่วนที่เพ่งมนีจิตเป็นของรู้เรื่องของจิตเพ่งดูจิตรู้เรื่องของจิตจิตมันคิดนม่นก็อะไรกัรู้เรื่องของมันอยู่ตลอดเวลา ิดชั่วคิดปีคิดชั่วก็รู้ตัวอยู่คิดยาไะเอียดก็รู้สึกตัวอยู่ตลอดเวลาถึงว่าไม่คิดทั้อยู่เฉยก็รู้จกักว่าจิตเฉยอยู่ตลอดเวลาการรู้จิตของตนเนี่ยมันเป็นผลให้ ได้ความสงบถ้าหากรู้เมื่อ,อไรละสงบเมื่อนั้นถ้าไม่รู้มันส่งวุ่นวี่วุ่นวายไปต่างๆตามไม่ทันทันรู้แล้วตามทันเห็นมันมันอยู่ล่งไปจุบันเลย นึกอะไรต่างๆหยุดถอนวมดอยู่อันเดียวแน่วแน่อยู่อันเดียวนู้เท่านี้ก็พอละแล้ว่ต้องไปอยากรู้มากเห็นผีกิสตั์เห็นเทยาพุทธเทวดาเห็นพรหมอะไรต่างๆมันน้นมาส่งส่งในไม่ใช่ส่งนอก คือมันเห็นแล้วมันส่งอย่างเราเห็นเนี่ยเห็นภายนอกเนี่ยตาเห็นไู้มันก็ส่งออกไปมันยังไปเห็นตาไม่ส่งออกไปมันก็ไม่เห็นหูฟังเสียงมันก็ส่งออกไปมันไปหาวัตถุจริงที่มันดังหุดเรียกว่ามันส่งนอกมิส่งในอะไรานี ใจเป็นคนรู้ใจเป็นคนเห็นเกิดนิมิตขึ้นมามันส่งไปตามคนรู้นะมันส่งไปตามความเห็นความคิดของไม่ปรุงแต่งอะไรทั้งหลายหล่านั้นะมันส่งไปนะันอันนี้เรียกว่าส่งในส่งในก็ส่งนอกก็ไม่คิดอะไรกันขึ้นออกจากจิตจากใจเดิม ใจเดิมแท้นั้นมันไม่มีอะไรหรอกของเฉยๆของว่างๆอันนั้นใจเดิมแท้นั้นไม่เป็นบาปไม่เป็นบุญไม่คิดดีคิดชั่วเรียกว่าใจเดิมใจเดิมเนี่ยมันออกไปจากตัวเดิมเนี่มันยังค่อยออกไปจะปรุงไปแต่ง ไปคิดไปนึกเลยเรียกว่าจิตเน,นี่ยคราวนี้จะไปตามไปคุกจิตมันตามไม่ทันสักทีคิดนึกสงสัยไปมากมายเท่าไรก็เห็นแหละเห็นจิตตามรู้จิตคำที่ว่ากรรมฐา,านสอนกันว่า ตามรู้จิตรู้จิตมันตามรู้มันไม่เข็ดรู้เท่ามัถ้ารู้เท่ามันรู้ตัวไปแล้วมันก็หยุดคงที่สิไม่ตามรู้มันไปตาม้อยไปเ่นสิมันไปแล้วยังค่อยเห็นยังค่อยยังค่อยตามมันไปรู้เท่ามันคงอยู่มันเท่าตัวมันเองมันพอดีพองานเท่าตัวมันเลย ไม่มากไม่น้อยกว่าตัวมันมันก็อยู่คงที่นั่นทีู้เท่ากับตามรู้มันผิดกันคนที่เข้าไปหายจิตเดิมแล้วมันอยู่คงที่มันไม่ไปไหนมานิ่งเฉยอ,อยู่อันนั้นเรียกว่าู้เท่าตัวสติตรงนั้นก่อนที่จะเข้าถึงนั้น ต้องมีสติตามรู้จิตสติตัวนี้จะใช้ได้ประโยชน์มากเมื่อรู้จิตแต่จิตนันไม่ไปมันก็นเ,เลยการเป็น,ปนกายร,รู้เท่ารู้เท่าก็เลยเข้าเข้าถึงตัวเดิมคือตัวใจอันนี้เลยให้รู้ใจเดิมตัวนั้น่ะ ะมีประโยชน์อะไรคะนี้รู้ใจเดิมนะมีประโยชน์ที่จะให้รู้จักว่าใจเดิมเป็นยังไงจิตนั้นเป็นอย่างไรนั่นแด้ก่อนรู้จักประโยชน์ตรงนั้นได้ก่อนคิดนึกสงสัยสารพัดทั้งฝวงมดทางตรงมันแต่งออันนั้นมันจิต ัในตัวใจเดิมแท้มันไม่มีอะไรแล้วคขานี้สังเกตดูเขาเมื่อเข,ข้าถึงใจเดิมกับไปถึงจิตกับจิตในที่ไปตามจิตนั้นอะไรมันจะดีกว่ากันจิตในมันปรุงมันแต่งมันคิดมันมนสงสงยสรพัดทุกอย่าง ให้รักให้ชังให้เกลียดให้โกรธให้ร่ำไรร้องไห้ไม่ใช่ใจเดิมตัวจิตตะนั่น,ปน,นไปเปรุงไแต่งไปยึดไปถือสรรพสัทุกอย่างอ่ะมันตัวจิตตัวนั้นอ่ะมันไปปรุงไปแต่งเป็นทุกข์เดือดร้อนถ้าถึงจะเดินเมื่อีอะไรเชื้ออยู่ น่าเรียกว่าให้รู้จักเพียงแค่นั้นเลยก่อนถาใครนี่รู้เรื่องว่าไปเดิมมันจะเป็นประโยชน์อะไรทางมันรู้เฉยอย่างนั้นเป็นประโยชน์อะไรไม่มีไม่มีปัญญาอิดนึกอะไรไม่ได้ไม่เกิดปัญญา ขอให้เกิดไม่เกิดเอาไว้ก่อนฝึกฝนอบรมใจเดิมไม่มีพลังเพียงพอเต็มที่ก่อนเวลามันออกมันออกเองหรอกเวลามันเกิดปัญยาวไปต่างๆมันก็เกิดเองหอดฮาก็มันไม่เกิดพอมันออกจากใจเดิม เมื่อมันมีพลังเต็มที่แล้วค้านี้มันเห็นอะไรได้ยินอะไรประสบเหตุผลต่างเรื่องราวต่างเกิดค,ความรู้สึกขึ้นมาแปลกประหลาดหน้าจึกจันส,สิ่งที่รู้แล้วแต่ไม่แปลว่ามันไม่ไม่เหมือนกับดึก รู้เหมือนกนันเคยรู้เคยได้ยินได้ฟังกันเหมือนกันทีก่กแต่ครานี้มันออกขราวนี้มันไม่เหมือนข่าวมันจะเกิดความรู้ชัดแจ้งขึ้นมาด้วยปัญญาคราวนี้มันจะเกิดปัญญาเห็นจริงทุกสิ่งทุกอย่างตามเป็นจริง ตรงนั้นนั่นใครรู้เองบอกไม่มีใครบอกให้ตรงนั้นน่ะมันจะเกิดบ้างอ้อมันก็เกิดตรงนั้นน่ะมันจะลงอ้อมก็ตรงนั้นน่ะคุณประโยชน์ของเขาถึงใจเดิมมันจะเกิดขึ้นมารตรงนั้นน่ะมันออกจากใจเดิมแล้วมันก็จะเป็นลูกบางอ้อมตรงนั้นคนเราอยากจะได้ความรู้ พอเข้าไปถึงความสงบไปถึงใจเดิมแล้วเอ๊ะทำไมยังไม่รู้เนาะทำไมเป็นงี้เนาะก็เลยส่งสายหาจิตความรู้เมื่อความรู้ใหม่เกิดก็เลยเอาสัญญาไปจำเอาจากตำรับตำลาจากคำพูด อะไรต่างๆเมื่อคิดมือน,นึกหาว่าเป็นมิปัสนาแสแล้านมันไม่ใช่ปัสนามันนึกเอาเองมิปัสนาความรู้แจ้งเห็นจริง,รงมันกับหลวงบางอ้อนะี่ยสิไม่หลวงบางอ้อมันจะเป็นรู้จริงเห็นจริงยังไงได้ มันที่ลงบางก้อเนี่มันมันเป็นอุบายมันเป็นเงียบคายของแต่ละคนบอกกันไม่ถูกหรอกอุบายอุบายมันเป็นเรื่องเทศเรื่องอธิบายกันฟังได้มันไม่ลงบังอ้อมันเงียบคายมันเป็นของใครของมันคงจะพาะส่วนตัวมันจึงลงบางอ้อ น่าก็จำให้ลืมด้วยกว้างขวางพิสดารมากเหตุนั้นจึงว่าอย่าได้ทะยอทะยานดินลนมันจะเป็นอะไรอะไรก็ขอให้เป็นไปเถอะตั้งสติกังโมดอยู่นั่นแหละรักษาะก็ไม่จิตน,นี่แหละทำมามากมายแตเดียว ผู้ที่ท่านทำมาแล้วทำมามากมายเสียนั่นยันมานั้นเคยพูดอยู่เสมอเสมอตอนนี้ท่านหกสิบห้าสิบหกสิบท่านมีที่เจรนาถึงเรื่องอาการสามที่สองท่านพูดว่า สติกำหน,นดพิจารนาการสาธิตสองมาได้ยี่ที่สองปีแล้วยังไม่มทิ้งไปถึงจุดใหม่เพื่อพูดให้ฟังตอนน่อท่านไมนต้องเจ,เจ็บกล่วแล้วมีพิจนากายผมพิจนากาย ตั้งแต่โต้มาจนตลอดปัน,นี้ขนณะใดที่มีภาระธุระการงานมาก,ม,ากมือมากไม่ค่อยได้พิจารณากายไม่ชัดในใจขณะนั้นเรียกว่าเสื่อมขณะดใดท้าหาดในวิเวกพิจารณากายมีทำน,นานคล่องแคล่ว ก็จะเลินลุกสิทธิลึกหาของผมที่มาอบรมมากมายถ้าหากใครมั่นในกายกะตาคือปิยนา,ากายสติตั้งมั่นอยู่ทิ่เจานาจะเจริญงอกงามถ้าหากั้งเผลอหลงหลงเรื่องเดิมหรือว่าทำสิ่งอื่น ไปจับมืนบน่นใบนี้ไม่เอาอันเดียวจะเลินไม่ติดมือปฏิไปต่อกันหรือหากทิ้งเสียคนนั่งกับไปไม่ทอดท่านพูดอย่างนี้ทิ้งอย่างท่านว่าปฏิปฐา,านตั้งมัน่น เป็มที่แล้วพรได้จะเทศนาอยู่อย่างเร็วเจ็ดวันอย่างช้าเจ็ดปีต้องเด็เดเ็จมาผลนิพพานอย่างช้าก็อย่างน้อยก็ได้เพียงอนาคามันจะเทศนาอะไอย่ายง ถ้าตียงลองลองดูสิครนี้ตั้งมั่นลงพิจารณาจิตอันเดียวเนี่ยอยู่ทุกกิริยาบทยืนเดินนั่งนอนได้ไหมวัน,นึ่งได้ไหมเราไม่ได้ไม่ได้ก็เหลวสิชัว่วโมงนึงไดไหมไม่ได้ก็เหลวสิมันไม่ถึงเจ็ดวันนี่ ถาถึงเจ็ดวันแล้วถ้าหากเขาไม่ได้จึงค่อยบอกว่าไม่จริงพระพุทธเจ้าเทศนาไม่จริงนี่ทําไม้ถึงเจ็ดวันนั่นท่านว่าไว้อย่างเร็วอย่างช้าปีหนึ่งสองปีไปตามลำดับถึงเจ็ดปีแล้วสร้างสติกำหน,นดจิตเท่านั้นห่ะเห็นอันนี้สงทันทีความเดือดร้อนวุ่นวาย ตัวสมหายหมดความทุกข์ทั้งหลายไม่มีเกี่ยวของตั้งสติกองนราเถคนเจ็บตายก็บอกให้ตั้งสติคนทำพังพัง,พงเถ่ก็สอนเราไม่มีสตินี่ั้นคนที่ไม่มีสติเราต้องเป็นไปอย่างนั้นน เผื่อังปังเราเผื่อละงละลืมสติที่เขาใช้กันโดยมากทำการทำงานอะไรต่างๆมีสติอยู่รอบครอบยังค่อยการงานอะไรยังค่อยรูล่วงไปได้แล้วสติภายนอกอยู่เหมือนกันไม่ใช่สติภายในทำอะไรทุกเก่งทุกอย่าง ต้องสติท้งนั้นเนี่ยสติมีอาน,นิสงส์มากมายล้านประการเพื่อที่จะกันานานับเบื้องต้นแต่บริกรรมก็ตัวสติบริกรรมพุโทโธพุธโทโธตั้งหากเอาพุโทโธนั้นอย่างเดียวไม่เป็นภาวนาไม่เปลยนตั้งสติข้นดพุทโธนั้น,เ,นเป็นเต่รูปหมายไมไ่เฉยเนี่ย ไปกำหนดเอาพุทโธนะเป็นจุดหมายมะที่มรรตีกปยับไปตั้งอยู่นั้นแต่ความจริงแนละ้วนั่นเอาตัวใจที่เปเรียกพุทโธนะเอาสติไปกำหนดเอาให้พุทโธพุทโธอยู่แล้วแต่กำหนดเอาตัวใจนะัน่นในในก็เปตัวนั้นอีก ยั่งค่อยเป็นภาวนายังค่อยเป็นสมาธิเราจะมีความทุกข์เดือดร้อนวุ่นวายเอาเลอเอาละถึงร้องไห้ร้องโหยเอาทุกอย่างที่สุดถึงร้องไห้เอาความร้องไห้น่ะเอาเอาปัติไปตั้งไอ้ตรงร้องไห้น่ะเอาไปตั้งไว้ตรงนั้นลองลองดูสิเหมือนที่มันตั้งไว้อยู่สิมันยังร้องไห้ก็ไปตีไปตั้งไอ้ตรงนั้นน่ะมัน หายหมดแล้วนเข้าไปน้อมเข้าไปเอาตัวจิตนั่นอีกันที่ร<ม>้องไห้นั่นอีกใครเป็นคนร้องไห้ใครเป็นคน,คน,คน,คนทุกข์เดือดร้อนท<ม>ีเจ้าบ็ปตรงนั้นหายหมดแต่คนไม่เอาไปใชา้อยากจะร้องไห้ไปน้อมเอาคนไปส่งกันน่อยมันสนุกสนานร้องไห้ก็สนุก ไม่ใช่ไม่สนุกเห็นเป็นของดีเลิศเปรที่สุดถ้าได้ร้องไห้แล้วกันนะอยญาติพี่น้องอยิดาบรรดาอดตระยาสามีตายไปแล้ร้องไห้นั่นเป็นการดีหาว่าอะไรอาวอน ิดถึงกันเขินเขาจ้างกันร้องไห้กันีแล้วก็ได้เจา้าท่านไปวางนั้นท่านเลงับความทุกข์อันนั้นด้วยกติตั้งกติอืไปตัป้งอดไปิจรณาไปเห็นความทุกข์อันนั้นเห็นความร้องไห้อันนั้นมันเลยหายจาทุกข์ สติมีคุณนานิสงอย่ญญางอธิบายมานี้